อย่าไปคิดว่าชีวิตในชาติหน้ามันจะมี ก็คือเอาตรงๆนะ มองสิ่งมีชีวิตอื่นด้วย ทุกสิ่งมีชีวิตเขามีค่าหมดรวมทั้งเราด้วย มันหมายถึงว่าเราเกิดมาหนหนึ่งเนี่ยทำให้มันดี บางคนบอกว่าเกิดมาทั้งชีวิตหนเดียวกินเหล้ามาเต็มที่เลยเว้ย ผมว่านั่นไม่ใช่คุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่า longevity ที่เราทุกคนคุยกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยสุดท้ายมันต้องมองให้เห็นภาพก่อนว่าชีวิตที่มันมีความสุขจริงๆมันคืออะไร คุณภาพชีวิตขึ้นกับอะไร สุดท้ายจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ประมาณแค่2-3เรื่อง มันคือเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพกายเราเนี่ยอายุเยอะขึ้นเนี่ยแปลว่าเราต้องยอมรับความป่วยจริงเหรอคำตอบคือไม่ใช่ แปลว่าเราเปลี่ยนพฤติกรรมได้ 2 สุขภาพใจเพื่อนฝูง ความสุข การนอน การไม่ทำอะไรเกินตัวนั่นคือสุขภาพใจ อันนี้สำคัญมากนะครับอันที่3นี่เนี่ยคนไม่ค่อยพูดถึงคือคำว่าสุขภาพวิญญาณ วิญญาณไม่ใช่เชิงผีนะครับแต่มันคือจิตวิญญาณของเรา สิ่งเหล่านี้มันจะประกอบกันเป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือคำว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยมีความสุขเรามีชีวิตบนโลกใบนี้อย่างมีความสุขทำในสิ่งที่ดี และวันหนึ่งเนี่ยใน 3 วินาทีสุดท้ายที่เราตายเนี่ยเราก็จะไปอย่างมีความสุข